แม่กายจ้
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
า
เมื่อเช้าโทรตามหาช่องด่วนเลยนะฮะ
เอาเราศูนย์เนาะว่าเราอัน
หาซื้อไม่ได้
ซื้อเลขบ่ได้อีหลีบ่แม่
ซื้อบ่ได้ดอก อัน อันเก้าแปดเก้าซื้อบ่ได้ หาลอตเตอรี่ไสก็บ่ได้ อยู่บ้านนี้ก็บ่มีขาย
อืม
ว่านย่างหาตลาดสามลบสี่ลบก็บ่ได้
<laughs> ตามรถสิรถ
ครับ
บ่มีเลยล่ะ
หาปากกาเกินบ่อันมันดังมันบ่แม่หรือจั่งใด
แม่นมันดังอยู่ในบ้านเลข เลขเจ้ามืออยู่นี่สามเจ้าสี่เจ้า เขาเจ้าก็ว่าบ่ได้จักโต
อืม แม่ไปซื้อตัวใดก่อนมื้อเช้า
มื้อเช้าถามเบิ่งนำหมู่ตูหมู่ตู้โสนั่นล่ะว่านี่ล่ะเจ็ดเก้าแปดแปดเก้าบ่ได้เท่าใดก็บ่ได้หั้น
สามเก้าก็บ่ได้
ตัวละร้อยก็บ่ให้ตัวเดียวก็บ่ได้ว่าซั้น เออบ่ได้ก็บ่เอาหัวมันล่ะก็เลยว่า
<laughs>
<laughs> ก็เลยไปซื้อหาอันก็เลยไปซื้ออั่นเจ็ดห้าโอนเจ็ดหกแปดไป
เจ็ดหกแปด
แม่นซื้อเจ็ดหกแปด
เอาแม่อันถามหน่อยค่ะอันหลานสาวส่งมาให้ฝันเพิ่นฝันไปมาเอาเลขหลานสาวฝันเด้
อันเลขอันเขา เขาว่ามันนั่น ถามมันเขามื้อเช้าเขาว่าเขาบ่ฝันดอกงวดนี้แต่เขาไปเอามาแต่โพธิ์ชัยเขาบอกมาเจ็ดเจ็ดหกแปด
อืม
ซุมไปเอาซุมเขาเจ้าเคยได้เขาเจ้าไปเอามาว่าให้น้องสาวไปถามให้มื้อเช้านี้เขาว่าเจ็ดหกแปดเล่นเจ็ดหกเล่นสองตัวเล่นหกแปดแล้วว่า
เจ็ดหกแปด
แม่นสองตัวหกแปด
โอ้ครับ
เพิ่นวงกลมให้หกแปด
เจ็ดหกแปดแต่ว่าเท่าเท่าทุกมื้อนี้ก็บ่ฝันแม่นบ่
บ่ฝันว่าซั้น
อืม
เขาผู้เขาไปเอามาเขาเอามาเจ็ดหกแปดเขาเอามาแต่โพธิ์ชัย
เป็นวัดวัดนี่เพิ่นให้เลขแม่นบ่แม่
เขาบ่บอก เขาบ่บอกชื่อวัดดอกเพิ่นว่าบ่จ่ายฮอดนี้ฮอดสุดท้ายเพราะว่าคนไป
เอา
เอ้า
หาเพิ่นหลาย
ให้งวดสุดท้ายเหรอครับแม่
เพิ่นย้านแหมเพิ่นก็ย้านคือกับเราหั้นล่ะ
โอ้อย่าไปในเบิกทรัพย์
เนี่ย
เพิ่นย้านว่าซั้นเพิ่นก็บ่กล้านั่นคือกัน
มันร้อน
พระก็ย้าน
พระเพิ่นก็ย้านตายคือกันเดะเนาะเพิ่นให้สามงวดสี่งวดติดกันแล้วเนาะเพิ่นก็สิย้านคือเราตั่ว
เพิ่นให้แม่นเนาะ อ
อืมื
ม
เพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นก็สิปล่อยแต่ว่าโดนโดนเพิ่นก็สิปล่อยเที่ยหนึ่งจั่งซี้มันสิบ่เข้าให้เพิ่นสิบ่ให้อีกทุกงวดจั่งซี้แหม
อืม
โอ
เพิ่นสิบ่ให้เรียงกัน
้
อืม
เพิ่นก็ย้านตายคือกันล่ะว่าพระก็ได้เนาะคือว่าเพิ่นก็เป็นพระอิฐพระปูนเนาะ
มันแม่นแม่นบ่ จ้ะ
ครับ
เพิ่นบอกถูกนี่มาจักงวดอะจ้ะ
เพิ่นบอกงวดงวดบ่หั้นเพิ่นก็มาเข้านี่เด้หกหกเจ็ดหกหกแปดแปดหกนี่เด้โอ้อิหยังก็เจ็ดหกนั่นเด้
อืม
แปดเจ็ดหกนี่เพิ่นให้งวดบ่หั้น
อืม
มาถามน้องสาวมื้อเช้าว่าเขาเอามาแล้วเขาเอามาจั่นเจ็ดหกแปดว่าซั้นเอื้อยว่าซั้นเจ้าซื้อลองเบิ่งนำเพิ่นเจ้าเนาะจักกูสิซื้อกูซื้อได้กูก็ซื้อซื้อบ่ได้กูก็บ่ได้หั้นล่ะ
เจ็ดหกแปดเหรอครับแม่
คือ
แม่นกับน้องสาวบอกมัน
อืม
หาซื้อได้กูก็สิซื้อหาซื้อบ่ได้กูก็บ่เอาหั้นดอก
ครับ
เว้ากับน้องไว้มื้อเช้า
เจ็ดหกแปด
คันมาคันแม่กายนี่สิหาซื้อบ่ได้เห็นบ่จ๊ะ
ซื้อบ่ได้เลขตัวของเจ้าของเก้าแปดเก้าก็ซื้อบ่ได้
เอา เป็นเป็นจั่งใดเขาย้านติเจ้ามืออั้นบ่ได้ติ
เพิ่นย้านเพิ่นบ่ให้เลยล่ะเจ้ามืออยู่บ้านอยู่อยู่ร้อยเอ็ดก็บ่มีขายเขาก็บ่ขาย
เออมัน ถือจักโตแม่ส่วนมากนี่
โทรมันก็ถูกเลขสองตัวเพิ่นฮอดมันให้มันให้สามตัวมันก็เข้าไปทั้งสามตัว
เข้าสามโตก็เข้าสองโตก็เข้า
แม่นน้องว่าโทรหาน้องสาวเมื่อคืนนี้ว่า
อ้าโธ่
ครับ
ลอตเตอรี่นำมันนั่นได้หลายแผงนั่นบ่มีจักใบเลขแปด
เจ็ดหกแปดเนี่ยเหรอครับแม่
แม่นบ่มีจักใบน้องสาวก็ขายลอตเตอรี่คือกัน
เขาเขาส่งมาจากร้อยเอ็ดใช่ไหมแม่เจ็ดหกแปดเนี่ย
แม่นเขาส่งมาจากร้อยเอ็ดถามน้องสาวเมื่อเช้านี่โทรไปหามันเมื่อเช้านี่มันปล่อยมาแล้วใหญ่ว่าซั่น
ครับ
มันว่าอีฟื้ยข้อยก็ซื้อบ่ได้ดอกเออบ่ได้ก็บ่เอาหัวมันล่ะซั่นดอก
บ่หันมันดังเนาะมันสิแตกสาม
มันดังโพด
เพิ่นเข้ามานี่สามงวดแล้วบ่จ้า
แม่นมันหั้งบ่มันดังแต่น้องสาวก็ซื้อบ่ได้โทรไปหาลอตเตอรี่นำน้องก็บ่ได้เด้เมื่อคืนนี่
อืม
มื้อเช้าก็โทรไปหามันอีกก็บ่ได้คือเก่าเพราะว่าขนาดเขาขายลอตเตอรี่หลายๆแผงมันยังบ่มีจักจักโตน้องชายอยู่ผู้
อืม
อืม
ขับแท็กซี่ก็ว่าบ่มีบ่ได้
อืม
หาซื้อบ่ได้คือกันเพิ่นน่ะหั้งมักเลขหั้งบ่ได้คือกัน
เจ้
แม่น้องชายน่ะ
โอ
อ้
เจ็ดหืกแปดนี่นะครับแม่
ม
แม่น
เจ็ดหกแปดนะครับ เอฟ ซี ครับเจ็ดหกแปดนะครับ
แม่น
เจ็ดหกแปดนะคะ จดไว้นะคะ อันนี้คือหลานสาวเพิ่นเพิ่นทุ่มตัวนี้หลายแม่นบ่
เพิ่นทุ่มตัวนี้
อัน
หลานสาวใช่ไหมครับที่ส่งมาให้เนี่ยครับ
แม่น
อ
บัดนี้เก้าแปืดสามนี่เด้ที่แรกน่ะ
ม
เก้าแปดสามนี่ก็อั่นเลขหลานคือกันนั่นล่ะ
เพิ่นซื้อสองชุด
แม่นเขาซื้อสองอันอันหนึ่งก็อันหนึ่งมันเลขอัน
อื ม
ไอ้อิหยังบุมันเว้าอยู่ข้อยก็ลืม
บ่
คนบ่จำ
อืม
แต่ว่าก็จดไว้อยู่
นี่เขาก็มาคือกัน
จดไว้อยู่มีอยู่สองชุดเด้เลขเพิ่น
แม่น
รอบแรกให้มาน่ะเก้าแปดสาม
แม่น
บัดมื้อนี้เพิ่นให้เจ็ดหกแปดเฮากลับหัวเอาก็ได้ตัวแม่
กลับหัวก็ได้ตัว
เจ็ดเก้าแปดน่ะแม่
แม่นกลับหัวเอา
หาบ่ได้อีกบ่เจ็ดเก้าแปด
คืองวดก่อนมันบ่มีแล้วหาอะไรก็ซื้อก็บ่ได้อยู่นี่
อืม
มื้อเช้านี้พอขอซื้อนำเสี่ยวพ่อยีโสเลาก็บ่ให้
คือมันอั้นไปเลยค่ะเลขแม่กายออกปล่อยออกมานี่
มันอั้นหมดอยู่ไสก็อั้นลอตเตอรี่ไสก็บ่มี
เอาสนิทว่าซื้อบ่ได้เลยแม่ก็เลยบ่ได้
บอกตู้โสไปหาอยู่หนองหานมื้อเช้าก็ว่าบ่มี
โอ้เลยบ่ถือของเขาจักเที่ยแม่น่ะ
ไปร้านครูทางห้างมื้อเช้าก็บ่ได้หาคิดเบิ่ง
เจ็ดหกแปด เจ็ดหกแปด
แม่นกับกันแปดเก้านี่ก็บ่ได้
อ
หาซื้ออยู่นี่ก็บ่
โอ้
ื
ได้ตัว
แปด
ม
เลี้ยงไปร้านครูทางห้างมื้อเช้าก็บ่ได้
เก้านี่ดังเนาะ อืม
เฮ็ดจั่งใดบ่ได้ก็บ่เอาตัวเนาะ
ครับ
มันออกมาก็
แม่ฝันบ่บัดนี้แม่
ยังว่าฝันมันฝันว่าเห็นช้างช้างใหญ่มีแต่ตัวใหญ่ๆแล้วตื่นขึ้นมาเลยบอกกับตู้โสเฒ่ามันเรียกมันสิมาเก้ากับแปดอีหลีบ่เนาะ
ได้เลขมา
มันออกกับตู้โซอยู่เพราะย้านมันมันออกแปดเก้านี่เก้าแปดบ่ได้แดกดอกเฮาดอกเว้ากับผัวอยู่มื้อเช้า
อืม
บ่ได้กินคักๆกันดอกอ้อเลขมันมาเก้า
เลขมันมาเก้า
งวดนี้มาเก้าเหรอครับแม่
เก้า
ฝันเห็นช้างบ่จ้าช้างจักโตแม่
ฝันเห็นช้าง ช้างแปดตัวเก้าช้างแต่ลูกมันน่ะก็แปดตัวแต่แม่มันก็เก้าตัวนะเข้าอยู่เดะเลขก็ตัวเก้าเก้าแปดแปดเก้าน่ะ
อืม อืม
คิดว่าเข้าคักๆเลยล่ะเลขวันนี้ได้คักๆล่ะเงิน
อืม
อืมคันซื้อได้นะ
ได้คักๆล่ะเลขตัวนี้ได้อยู่คักๆเงินแต่หาซื้อบ่ได้ยังว่าเป็นนอนก็บ่หลับหาซื้อเลขตัวนี้บ่ได้
อืม
ก็คืองวดนี้หลานไม่ได้ฝัน
บ่บ่ได้ฝัน
ก็คือไปได้ตัวเลขจากพระมา
แม่นเพิ่นได้มาแต่จากพระมา
พระก็ให้งวดนี้เป็นงวดสุดท้าย
แม่นเพิ่นให้มาฮอดสุดท้าย
เจ็ดหกแปดใช่ไหมครับแม่
แม่น แม่น
อืมเจ็ดหกแปดนะครับ
อืมเพิ่นเพิ่นสิบ่ปล่อยอีกมันแม่นหลาย
เพิ่นสิบ่อยากปล่อยเนาะเพราะว่ามันก็ดังโพดเพิ่นก็ย้านคือกันแล้วกับเราก็ได้
โอ
โอ้
แต่ว่าก็จะมีแต่ลูกศิษย์ลูกหาที่ได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
้บาดนี้เราเฮ็ดจั่งใดน้อ
แม่น
เราแอบเอามาคือเก่าเนาะแม่เนาะ
แต่ว่าเพิ่นก็สิแอบเขาก็สิแอบไปหาเพิ่นคือเก่านั่นล่ะ
ให้ให้แม่ละ
เนาะเคยได้แหม
ผู้เขาเคยไป
ตามให้เนาะ
เขาเคยไปเขาก็สิไปคือเก่าหั้นล่ะ
เขาเคยได้เนาะแม่เนาะ
แม่น
อืม
เคยได้ก็สิหาซื้อคือเก่าหั้นล่ะ
เขาซื้อแล้วมื้อเช้านี้เขาว่าอยู่บ้านบ่มีหม้องบ่มีหม้องซื้อ
ครับ
โอ
เนี่ยเจ้ามือเขาบ่ขายเลยเดี๋ยวนี้เขาอั้นไปหมด
้
เจ็ดหกแปดนะครับ
คัก
โทรหาน้องสาวมื้อเช้าเจ้ามืออั้นหมดแล้ว
ไม่ไกลมากวะ
ว่าเพิ่นมักมักอยู่เลขนี่ตัวนี้มันว่าแปดกับนี่ก็มาตัวเดียวกันอยู่
แม่ แม่มักตัวใดบัดนี้ที่สุด
บ่เพิ่นมักเพิ่นมักเพิ่นมักมักกันเพิ่นแล้วเรียกกันเก้าเก้าแปดเพิ่นแล้วก็หาซื้อบ่ได้
สามตัว เก้าแปดเก้านี่แม่นบ่
แม่นมักตัวนี้หลายๆฮะ
มามาแต่ไสคือแม่เลขตัวนี้ ฝันบ่ได้จั่งใดเก้าแปดเก้า
เอ้ยว่าเลขฝันว่าพ่อเพิ่นเอามาให้ฝันว่าพ่อผู้เลาตายเลาเอามาให้
อืม
ฝันเห็นเลา
พ่อของแม่กาย
พ่อพ่อแท้ๆชิงๆนี่ล่ะ
อืม
อืมจักปี
เพิ่นเลาได้เลาได้อายุแท้ๆเลาได้เจ็ดสิบโอ้แปดสิบเจ็ดปี
ครับ
อ
เขาเจ้าเลยต่อให้เลาเป็นแปดสิบเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าเจ็ดสิบ
ืม อืม
นี่แหละเขาเจ้าต่อให้
มาลงแปดเจ็ดเจ็ดสิบแปดปี
อายุแท้ๆเลาเจ็ดแปดสิบเจ็ดปีเขาเจ้าต่อให้แปดสิบเก้า
อืมย่างแม่นบ่
แม่นย่างเข้าแปดสิบเก้าอายุเลาน่ะ
อืม ค่ะ
ให้มันเฒ่าบ่ตายน่ะ
เพิ่นเพิ่นเสียตั้งแต่
เพิ่นเสียได้สองปีละสามปีละ
สองปีสามปีแล้วฝันว่าเพิ่นเอาเลขมาให้
แม่นเพิ่นเอามาให้
เพิ่นเพิ่นเอาใส่หยังมาให้จ้ะ
เพิ่นเอาใส่ฝ่ามือมา
อู้ใส่ฝ่ามือเลย
แม่นยกขึ้นจั่งซี้ให้ลูกสาวเบิ่ง
โอ้ ตัวใดบัดนี้เก้าแปดเก้าเลยบ่
แม่นเก้าแปดเก้าเขียนไว้จั่งซี้
โอ้
ก็เลยว่าเอ้าอีพ่อเลาเจ้าตายแปดสิบแปดสิบเจ็ดอายุเลาอยู่นี่ก็เลาบ่ตายเลาก็สิได้
อืม
เจ็ดแปดเจ็ดเก้านี่เนาะซั่นล่ะเก้า
โอ
เก้าแปดแปดเก้านี่ล่ะว่าซั่นเลยว่า
้ เออ มันสิมาให้โชคเนาะแม่เนาะ
บอกกับตู่โสอยู่ เนี่ยว่าคันฝันเห็นเลาเข้าเลยเดะได้โลดเดะ
เข้าตลอดเลยแม่นบ่มันสิออกตัวใดคันฝันเห็นพ่อเนี่ย
แม่น คันฝันเห็นเลานั่นตัวอายุตัวจริงเลาก็แปดเจ็ดนั่นล่ะ
อ
แปดสิบเจ็ดืของตัวแท้เลา
ม เอฟ ซี ว่าดังทุกอำเภอทุกจังหวัดเลยว่าซั่น
อายุแท้ๆเลาเดะ
แปดเก้านี่แหละครับ